ครับ การรู้สึกตัวทั่วพร้อมก็ดีขึ้นแล้ว นะครับก็มีบางจุดที่ต้องไปแก้ไขก็ไม่เป็นไร นะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับอินทรีย์การสำรวมอินทรีย์แล้วก็ใช้ยุทธวิธีที่เมื่อวานให้ทำไป ได้ผลไหม
ยุทธวิธีที่ท่านอาจารย์ให้เกี่ยวกับเรื่องการดับผัสสะใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่ใช่
การนั่งสมาธิ
การที่สำรวมอินทรีย์
ตรงเนี้ยค่ะ
ไปที่ปลายจมูก
ค่ะ ได้ ได้ ได้ผลค่ะ แต่ใน แต่ในอีกทางหนึ่งค่ะ จะมี ข้าพเจ้ายังไม่สามารถหาจุดตรงกลางได้ค่ะ พอเวลาข้าพเจ้าปล่อยเป็นธรรมชาติมากเกินไปค่ะ จะมีจุดที่เขา ขาดสัมปชัญญะไปแบบนี้ค่ะท่านอาจารย์
แน่นอนนั่นตรงนี้เขาต้องขาดอยู่แล้วเพราะที่ท่านแสดงธรรมมาก็มีขาดเป็นช่วงๆนะครับอันนี้ก็เป็นปกติเพราะว่าอะไรเพิ่งได้รับธรรมไป อินทรีย์ก็ยังไม่สามารถปฏิบัติต่อเดี๋ยวพอเขาปฏิบัติต่อมีกำลังสูงขึ้นมา ก็จะสามารถจัดการเขาได้ แล้วเมื่อมาถึงวันเนี้ยรู้หรือยังว่าองค์สุขเนี่ย เกิดทุก สมาธิเกิดทุกอริยบทเกิดทุกสภาวะที่มีอาการของชาติที่หนึ่งชาติที่สองชาติที่สาม
เจ้าค่ะ
รู้ยัง
เจ้าค่ะ ทราบเจ้าค่ะ
นะ เพราะฉะนั้นองค์สุขเนี่ย คำว่าสุขของพระองค์ จึงเป็นองค์สุขที่กิเลสนำมาใช้ทุกองค์ธรรม
อืม
ทุกคนจึงคิดว่าตัวเองได้ทำแล้วรู้แล้วแม้สุขโล่งโปร่งสบาย สมองโล่งกายเบาจิตเบารู้ยัง
เจ้าค่ะ
เขาเข้าไปแทรกหมดเลยนะ ทุกองค์ธรรมเลยถ้าท่านก็มีอาการของท่านเนี่ยนิวรณ์ห้าเนี่ยแป๊บเดียวจะสุขมาแล้ว คิดว่าเองบรรลุแล้วก็คิดว่าตัวเองผ่านธรรมแล้วเข้าใจแล้ว เพราะเป็นสัญญา แต่เขาก็จะเข้าไปแทรกตรงนี้ช่องของมารนี่แหละ ใช่ไหมเพอมาวิตกวิจารก็วิตกวิจารสงบไปเอาปุ๊บเขาสุขมาทันที ซึ่งไม่ใช่สุขของพระอริยะไง เพราะฉะนั้นจะมีความต่างนะ ความต่างตรงนั้นเกิดขึ้นทันทีปิติก็เช่นกัน มารผู้มีบาปนี่แหละมารผู้ดลจิตนี่แหละมารก็เป็นสิ่งกายพรหมนี่แหละเห็นไหมกว่าจะฝ่าฟันกว่าจะสู้ก็ได้แล้วก็จับเคล็ดลับตรงนี้ให้ได้ นั้นสุขที่เป็นแบบพระอริยะคือสุขแบบไหน ใช่ไหมยังเดินทางมาไม่ถึงแต่เขาเกิดสุขขึ้นมาแล้ว แต่ถามว่าเขาต้องมีมีเขาก็ต้องมาทดสอบท่านนั่นแหละ ว่าท่านรู้จริงหรือเปล่านั่นเป็นการทดสอบโดยธรรมชาติเลยโดยครูบาอาจารย์ยังไม่ต้องไปทดสอบอะไรเลย เห็นไหม อันนั้นเขาเก่งมากนะ ไม่ธรรมดาหรอกเพราะฉะนั้นสุขแบบพระอริยะก็ต้องเดินทางถูกต้องและไม่แยแต่ไม่สนใจนั่นแหละ ไม่สนใจปล่อยเขาแล้วท่านก็ดับท่านไปอยู่ที่อะไร สภาวะสำรวมอินทรีย์ไว้ที่ปลายจมูกเท่านั้น เอาไปผสมสานกับธรรมที่ได้รับเมื่อวาน ก็จะเข้าใจท่องแท้ขึ้นมาอีก นะครับ นั้นสุขแบบพระอริยะคือรู้ ใช่ไหมพอรู้สุดท้ายก็คือไม่รู้ไม่เห็น แต่รู้ ไม่รู้ใคร รู้ไม่รู้ใครเห็นไม่รู้ใครสัมผัสพอสุดท้ายก็คือรู้ นะครับเป็นธรรมลึก ที่สามารถที่จะเข้าถึงแล้วจัดการกิเลสได้เด็ดเสร็จเด็ดขาด ครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านเข้าใจในองค์ธรรมตรงนี้ปุ๊บเดี๋ยวท่านก็จะ ไปต่อได้สบาย วันนี้ก็เดินทางมาถึงในระดับที่ พอที่จะ ซัดกับเขาอยู่หมัดได้นะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นตรงเนี้ยท่านก็ต้องทำต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องไม่งั้นเดี๋ยวอินทรีย์ลงไปอีก เพราะฉะนั้นเมื่อท่านทำต่อเนื่องต่อเนื่องอย่าหยุด นะครับเดี๋ยวอินทรีย์ถดถอยลงไปเสร็จเลยตอนนี้อินทรีย์ทรงพลานุภาพไว้อยู่ กำลังมีกำลังพอมีกำลังปุ๊บเราต้องส่งทันทีผู้เดินมรรค ใช่ไหมผู้มีความเพียรต้องช่วยกันทันที เพราะผู้เดินมรรคเขาเต็มที่อยู่แล้ว เหลือผู้มีความเพียร เพราะฉะนั้นกิเลสก็จะคอยดึงท่านแต่ตราบใดที่บุญท่านสูงกว่าช่วงนี้บุญสูงกว่า ก็จะจัดการเขาได้ย่ำยีเขาได้แล้ว ก็จะสามารถ เอาเขาอยู่หมัดได้ นะครับไม่งั้นก็จะถูกเขาย่ำยี ทำให้เกิดเพลิดเพลิน ถามว่าตอนนี้มีเพลิดเพลินไม่มีแต่น้อยลงน้อยลง นะครับน้อยลง ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีเป็นสัญญาณที่ดี ก็กระทำต่อเนื่องนะครับเขาจะดึงออกเราไม่ไปเขาจะดึงออกเราไม่ไปเขาจะลากเราเป็นเราไม่ไป ทั้งกิจการงาน ทั้งชีวิตประจำวันเอาเท่าที่จำเป็น จะลากเราไปงานโน้นงานนี้เราไม่ไป ไปเฉพาะที่จำเป็นไปเฉพาะที่มันมันมันไม่ไปไม่ได้ก็ไป นะครับไปแล้ว ก็ต้องป้องกันตัวเอง ให้ท่านมีการดับผัสสะต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง ส่งพระอันให้ได้ ก็ไม่มีปัญหา กลับมาก็จะไปต่อได้เลยเดินพักต่อได้ นะครับหรือไม่ก็ทรงสภาวะให้ได้ กลับมาก็อาจจะต้องมาชาร์จกำลัง ระยะหนึ่งก็ถึงจะไปต่อได้อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวท่านนะ เข้าใจไหมครับแบบนี้
พอเข้าใจเจ้าค่ะน้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
เอาละมีคำถามเพิ่มเติมไหม
ไม่มีคำถามแล้วเจ้าค่ะน้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์เมตตาเจ้าค่ะน้อมกราบอนุโมทนาสาธุ
ตอนนี้รู้สึกยังไงแล้วกายสังขารวจีสังขารจิตสังขารท่าน
อืมรู้สึกโล่งเบากว่าแต่ก่อนเจ้าค่ะ มีความสงบ มากยิ่งขึ้นเจ้าค่ะ
อ่าสาธุแล้วก็ทำต่อไปนะครับอินทรีย์ที่ สูงขึ้นก็จะให้ผลเต็มที่กับท่านเอง นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ท่านวัฒนาสาธุครับท่านบุญญาสุโขไข่ผู้เดินมรรคในระดับพระอนาคามีสาธุครับสวัสดีครับสาธุ
น้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์เจ้าค่ะน้อมกราบอนุโมทนาสาธุน้อมกราบสวัสดีเจ้าค่ะ
สาธุครับสวัสดีครับ